หมอลำ ศิษย์มีพ่อก็มีครู บ่ระลึกหาไหว้หา แสดงว่าศิษย์ผู้นั้นลบชาติประมาทครู สิดังสิหนีไปบ่ได้ ดังคำโบราณโบราณเพิ่นว่า คันเป็นศิษย์อย่าลืมครู คันเป็นลา โอ้ อย่าลืมของ เป็นลากะหอก อย่าลืมกูล เพิ่นว่าเป็นศิษย์นี่ ให้ฟังครูผู้สอนสั่งเด้อชัยเด้อ เด้อวันลงเด้อ เพิ่นว่าเป็นศิษย์นี่ ให้ฟังครูผู้สอนสั่ง จังสิดังเด้อเยอะได้ จังสิดีเด้อเยอะได้ พระครูนั้นผู้เพิ่นละสอน ธรรมดานะแม่เนาะ สองปากจะวอ สิถืกอกถืกใจพ่อใจแม่สุผู้สุคนก็เป็นไปดอกบ่ได้ มิฉะนั้นแล้ว มักอันใดสั่งมาเด้อแม่เด้อ มักร้องมักลำให้สั่งเอา ถือว่าหมอร้องหมอลำนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ฟังเพลงอย่างเดียวก็ได้มื้อนี้ หมอลำจักก่อนก็ได้พี่น้อง บ่ร้องเพลงจักก่อนก็ได้ ลำอย่างเดียวก็ได้มื้อนี้พี่น้อง มิฉะนั้นแล้ว สั่งได้สั่งมาพี่น้อง คณะเจ้าภาพมักแบบใด ทีมงานของเฮาสั่งให้ได้เบิดสวนสู่แนว มื้อนี้คณะเจ้าภาพสร้างบุญสร้างทานสร้างผลาอานิสงส์ ให้ได้รับบุญรับทานหลายๆ เด้อแม่เด้อ เอาวันนี้เว้าเรื่องบุญเรื่องทาน เว้าเรื่องของบุญก่อนเดียว เนาะพี่น้องเนาะ เฮาวันนี้ เอาอันนี้ฟังเด้อเจ้าอีพ่อดอกพิกุล ฟังเด้อเจ้าอีพ่อดอกพิกุล มื้อนี้ทานทำบุญศรัทธาแก่กา หาเด้อแม่ หาเด้อแม่ หาหมอลำอย่างกา มาเสพมางันนมาโตอย่างกันนาความสมซื่น ให้ความบุญดาดื่มและสนุกสมบูรณ์ จังนั้นละ จังนั้นละ จังสละต้นทุนทำลงเด็ดขาด ฟังเป่าร้องโมยาน้อยใหญ่สาว ถึงว่าเงาะว่าขาวเวทีนักปราชญ์ ฟังหมอลำเด็ดขาดไปซั่วไปดี นั่งละอยู่ในเวทีวางลงมาบงทา ไผละกะพากันซาถึงกะทังดังไกล จากหมอลำใดไผซากันละบุญวละ ถามหาน้ำละกะถามหาเสือ ว่าใดไผฟังไป ว่าเจ้าภาพเพิ่นก็บอกลงไป ว่าผู้นั้นผู้นี้ สองละกะแม่นโตพี่บ่เคยแต่โภชนามาสุนทันนาสินนาละปันไล พอเจ้าภาพเพิ่นก็ตกแต่งใส่ตกแต่งใส่ปกพันละปะลำ หอพระพุทธมาทำวันนอนวันอยู่ โต๊ะห ซาโตหมู่แนวตั้งเชิงเทียนหอพระพุทธเทียนพระลงตาวันออกเป็นละผู้โยทางนอกให้รักษาท่านปุปลำซาท่านมาตงเที่ยวทงจอดีพ้นดอกทอพ่อเรียบร้อยพันดีดีพ้นดอกทอพ่อเรียบร้อยพันดีกันขึ้นสู่เวทีแสดงบทบาทบทบาทที่กระซัวฟังวาดไออ่อนไทยแข่งกำลังขึ้นและแสดงเริ่มที่มีใหม่พ่อเจ้าภาพเพิ่งกระตกแต่งใส่ตกแต่งใส่กองมหาทานแต่เด้อแม่แต่เด้อแม่แต่มาลุ่มมากันผู้ลังลังก่อนอ่อนการสำคัญเด้อว่าแม่นบ่อ่อนแม่นบ่ละกาไปมูสาเริ่มจากสีขึ้นมาจนถึงใหม่ๆเวทีลำนี่ก็ใส่แจงสองปันดาวเห็นละผู้บ้าผู้สารวาเด็กแก่เห็นถึงพอละก็เห็นละเธอแม่เห็นละถึงพอละก็เห็นละถึงแม่สุดโหสุดตาเป็นนักบุญศรัทธาสร้างสรรค์ปั้นแต่งหลอดไฟแดงไฟแบงสีอ่อนสีนวลยังละอย่าตามคำบวละไพมันงันมวลฟังเด้อแม่ฟังเด้อแม่ฟังหมอลำสีนวลสีนวลละเย้ยหยอกหลอกกันมาทันดนละสียนเดือกันไม่ใหญ่จากมาไปสีไลที่แรกฟังกันมีกลางมาเสียงเมื่อละส่งเสียงเฮียงพลมีไฟนวลไฟพลตั้งละบาดับมันดาตั้งกองบุญขึ้นมาของท่านกองแจกวันละสะดุแผลแปรขอตุ้มขอดมมีผ้าพื้นผ้าผมผ้าไม่บาขาดกันละมห้อยกาผัดน้ำยางห่อท่านไปว่าห่ออากันละกองบุญคุณบ่อมีทองเที่ยวทองชอไปหลอดมงคลมันจังบริบุญสมงานการก่อนิมนต์เน้นหลวงพ่อหลวงพ่อมาสวดหัวทีจังบอกธรณีโมชาสาขีดตอนกลางเว้นพระเทศพระเทศแสดงบทชาติคุณราธนาในงานคนพ่อขอพระคุณมาต่อกันพวกศัตรูขอพระคุณมาต่อกันพวกศัตรูสิลองมาขึ้นดูลองซิมตอนละค่ะ วานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าขึ้นมาสามจบแล้วกราบลงสามเทือแล้วจังว่าสุนาตุเมพันเต โอปะคุตโตมหาเทโล โอปะคุตตังมหาเทลังสัดดันจังอรนัง กาโล มิ ละพ่อได้เป็นสิริมงคลวันนี้ขอนิมนต์ให้ดูแลตลอดข้าพเจ้าละองค์ยอดองค์ยอดก็อยู่บูชาเริ่มจากสี่คืนมาจังประดับตกแต่งไปทางหน้าจังแม่นกองบุญกองท่านขึ้นที่แรกลำงานศรัทธายาเมียมันละสิมีอย่างเนียสิเอาให้ฟังก็ต้องเอาจริงจากผู้หญิงชายถึงกูเริ่มแต่ที่แรกแล้วก็รอฟังอยู่บ่เกี่ยวบ่กินแล้วเพราะมันยังแต่เป็นเวลาความคำท่านกับสิ่งต้องทำไม่พลาดฟังไป ท่านกับศีลต้องนำไม่ผ่านฟังไปมันสิมีถ้าไรศรัทธายาเบียไปก็หวังสีแพ้ความรู้เรียนก่อนละพุทธองค์ทรงสอนต้องนำต้องบอกท่านในนอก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 ต่ำต่ำสูงสูงแล้วมาแล้วเต็มพุงแล้วมาติดบ่อยู่แต่เดี๋ยวนี้จะกระทำห่วงมูยสิด้วนไว้ไหลค่อยท่าเบิ่งล้วนไล่ผู้ใดมันได้ท่าแม่นจังไดแม่ละจังไดมันก็ต้องได้มา ได้มาเด็กใส่กันงมมากะจังที่สมหมอลำปูใหญ่ยาสิฟ้าให้ไล่อดตอนเวลา เวลาผู้ตัวได้จากมากะเจงเจงโหอยู่ลำนั่นแล้วนั่นนาเจ้า เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาดเนี่ย หนาวหนาวเฮียคอยแตกคอยแตงออก เฮียย่อยปกปกเลยแม่เอ้ยคันมาหนาวที่ซ้ำใดเนี่ย หน้าผู้ดีย่อยแล้วบ้าเนี่ยเอ้า